Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ยต้องนี่เลย Hydra SHOP ร้านบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี บวก pass และยังรับกดผล map King Legacy และกด game pass และก็ยังรับกดผล map Blox Fruits และกด game pass map Blox Fruits ด้วยนะครับถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม
อย่างแรกเลยนะครับ พี่ก็ต้องขอโทษคนดูทุกคนด้วยนะครับ ที่เมื่อวานพี่ไม่ได้ลงคลิปตั้งวันหนึ่งแค่วันเดียวเพราะว่าเหตุมันเป็นเพราะฝนต้องไปโทษที่ฝนนะไม่ได้โทษที่ผมคือจริงๆผมไม่ได้ขี้เกียจนะทุกคนแต่ว่ามันเป็นที่ฝนตกนะครับ มันก็เลยทำให้พี่ที่แบบไม่ได้อัดคลิปแล้วก็ไม่ได้ลงคลิปเลยแทนที่พี่จะได้ลงคลิปให้ทุกคนดู แต่ไม่เป็นไรวันนี้ พี่จะมาให้ความรู้ทุกคนนะครับ พี่ก็จะมาสอนคอมโบดาบซูซุยกับผลมืดแล้วก็ superhuman นะครับ เอาแบบง่ายๆเลยเอาแบบ one shot เลยใช่ไหมโชว์
ใช่ใช่ใช่
ใช่เออวันนี้ไอโชว์ก็จะมาเป็นหนูทดลองให้ผมละกันนะครับผมไอโชว์มันก็อยู่ SanKunG สาขาหนึ่งนะครับ ตอนนี้เร็วๆนี้อาจจะมี SanKunG สาขาสาม <laughs> เล่นเดี๋ยวเล่น
เหี้ย
ยังยังยังไม่รีบมันก็จะมีอยู่ประมาณสามคอมโบมั้งเออนั่นแหละ แต่จริงๆที่ผมเล่นจริงๆก็คือมีแค่คอมโบเดียวจริงๆนะที่ผมเล่นแบบเล่นได้คือ มันง่ายสุดแล้วอ่าเราเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะคอมโบให้ดูก่อนเลยแล้วกันอย่างแรกเลยแล้วก็ วาร์ปไปแล้วก็ C แล้วก็ X คาบูชาแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ พอตีแบบนี้ปึ๊บแล้วก็วาร์ปไปแล้วก็ X นะครับ แล้วมันก็จะตายเลย แต่นี้คือที่ผมไม่กด เพราะว่าอะไรเดี๋ยวตายใช่ไหม
เอาตายเลยก็ได้ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เอาไม่เอาจะไม่ฆ่า ก็อันนี้ก็เป็นคอมโบแรกอ่ะเอาเอาไม่เอาไม่พี่จะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เพื่อนน้องๆคนไหนมองไม่ทัน ก็อย่างแรกนะครับวาร์ปไปแล้วก็ C แล้ว X คาบูชาแล้วก็ X แบบนี้ปุ๊บ ปุ๊บแล้วก็วาร์ปไปแล้วก็ X นะครับ แต่ว่า Thunderclap ใส่นะวาร์ปไปแล้ว Thunderclap ใส่คราวนี้มันก็จะตายเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นคอมโบที่หนึ่งนะ ส่วนคอมโบที่สองนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกันแต่แค่เปลี่ยนอะไรนิดหน่อยมา เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูเลยแล้วกันนะ ไอโชว์อยู่นิ่งๆนะ อันนี้คือแบบมันก็ง่ายอยู่นะเอาจริงๆคือมันมีคอมโบนึงอะแต่ว่าผมทำไม่ค่อยเร็วนะ ก็เลยแบบไม่ทำให้ดู อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำคอมโบที่สองก่อนแล้วกัน ก็มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ใช้ X หรือ C ก็ได้นะครับ ก็อย่างแรกดูดเลย วาร์ปไป ดูด แล้วก็ยิงคาบูชา แล้วก็แบบนี้ เอา เอาใหม่เลย เอาใหม่ อย่างแรกเลยวาร์ปไปปุ๊บ ดูด ยิงคาบูชา แล้วก็ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ แล้วแบบนี้ แล้วก็โซ แล้วก็แบบนี้เลยครับ ปุ๊บ มันก็จะโดนนะ ตายโชว์ อ้าว โอ้ เสียค่าหัวเลยโชว์ มันเสียค่าหัวเห็นไหม เดี๋ยวคนดูก็ว่ากูทำมึงทำร้ายมึงเห็นไหม แต่ไม่เป็นไร วันนี้มันเป็นหนูทดลองให้กู อันนี้ก็คือคอมโบที่สองนะครับผม ก็คือง่ายๆเลย จริงๆคอมโบที่สามมันก็มีนะ แต่มันทำยากนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมทำอ่ะเดี๋ยวผมทำแบบไม่ต้องใช้ตัวคนก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นแบบตัวคนเนี่ยผมผมทำไม่โดนนะทุกคน คือมันต้องเร็วอ่ะ คอมโบที่สามอ่ะ คอมโบที่สามมันจะเป็นแบบนี้ ดูดหรือเอ่อ skill ไหนดูดก็ได้นะ ก็ปึ๊บ แล้วก็ Z แล้วก็ C แล้วก็ดาบ แล้วก็ยิงคาบูชะปึ๊บ วาร์ป X ประมาณนี้นะทุกคน ก็ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะขึ้นอ่าบอกไว้แล้วกันนะ ทางซ้ายหรือทางขวานี่แหละ มาโชว์ มาเราเราเรามา
มาอะไร
พี วี พี เลยไหม
มา
คือคือ
เฮ้ยจะทำได้เหรอกูไม่เคยเล่นซูซุยมาก่อนทำได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มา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 
คอมโบหนึ่งง่ายสุดแล้วทุกคนแนะนำให้ใช้
มา
มาสามสองหนึ่งเริ่มเลย เนี่ยปึ๊บอ้าวว้าวต้นไม้ช่วยชีวิตมึงนะโชว์กูบอกไว้ โชว์มานี่ดิโชว์เดี๋ยวรอให้
ไม่
skill เซต
น่ากิวไม่มี
มาพร้อมแล้วโอ้ไม่โดนเลยไอโชว์มันหนีกูไม่ combo แล้วเฮ้ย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 ไอโชว์แม่ง
เฮีย
มาเลยโชว์มาดิอืมเออโอ้เฮ้ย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 เอาเรื่องว่ะมันส่วนอย่างเดียวเลยมันส่วนอย่างเดียวเลยเดี๋ยวผมจะพยายามใช้ให้มันเป็น combo นะทุกคนคือจะคือจะไม่เล่นต่ออ่ะคือจะเล่นเป็นแบบ combo อ่ะโอ้โหไม่โดนเลยไอโชนี่มันโจเก่งจริงไงถ้าไม่ติดที่ว่าเอาเฮ้ย
นี่เป็นไงเป็นไง
ยิงคำยิงคำบูชาไม่ออกไอ้เหี้ย the fuck นี่เอ้าปึ๊บโอ้โหแม่งมันไกลเกินอ่ะตรงแต่มันไกลเกิน
ที่โดนอยู่แต่ฮาคิช่วยไว้
อ๋อสัตว์ไม่มีว่ะ
ไม่มีเหรอไม่มีก็ต้องโดน
เย็ดเย็ด
เฮียไม่โดนเลย
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรวะโอ้โหมันกดแล้วมันมันไม่ปล่อย skill ให้อ่ะ
เมื่อกี้กูกดผิดแล้วแหละ
มันดีเลยอ่ะ
นี่นี่เอาจริงอันนี้คือมันไม่ใช่ combo หรอกคือมัน combo ไม่โดนเลยแหละเอาง่ายๆเลยมาโชว์ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง
ได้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 รีตัวแม่งกูขี้เกียจรอแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งแม่งไม่สนค่าหัวตัวเองอ่ะไอ้เหี้ยไม่สนค่าหัวตัวเองแล้วใช่ไหมโชว์คือล่าใหม่ได้เสมอ
กูจะตกไปเจ็ดใช่
โอเคเลย
นี่กูจะตกไปสามสิบเจ็ดละให้มันเถอะมา
มามาเดี๋ยวผมจะใช้ combo แบบว่าปกติเลยนะที่ผมเล่นประจำก็คือ combo แรกมาสามสอง
สาม สองหนึ่งเริ่ม
เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย yes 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 ไอโชว์นี่มันก็เฟี้ยวอยู่นะเฮ้ยกูไม่ combo แม่งอะกูหมั่นไส้อื จับไอโชว์มันจับยากวะ เอ้ากด ซีไม่ติด โอ้ต่างคนต่างแลกเลยอ่ะโชว์ ไอโชว์มันหนี ไอโชว์มันหนีไม่ไม่ นี่ดูเล่นไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่นะทุกคนคือแบบคลิปนี้จะมาสอนคอมโบไง โชว์มาให้
ไหนลองจริงจังดิลองจริงจังดิ
กูดูดมึงโดนนะฮึบ อืม เอ้า นี่กูหมั่นไส้เฮียมาไอโชว์กูเล่นแบบดีๆของกูละ มึงเตรียมตัวตายเลยอืม
เอาเลย
บอกมึงจริง อืมอืมบอกมึงจริงอะกูไม่คอมไม่คอมโบคอมโบละ นี่นี่นี่
เอาเลยมันไม่โดน
นี่เอ้ยเหี้ยอุตส่าห์ใช้คอมโบนี้แต่
อืม
แม่งเอ้ยเปิดหาคีทันอีกนะบางอาจมากบางอาจเปิดหาคีทันนะ กูไม่สนใจละคอมโบคอมโบอะไรปัญญาอ่อนเลยไม่ใช่นะขอโทษที แบะ
เฮียทำไมทำไมกูไม่ต้องไปสวนมันด้วยวะ
บอกแล้ว
ทำไมต้องสนใจด้วยว่ามาอีกรอบมาเอาจริงละ
อีกรอบได้ได้ได้เปิด
เมื่อกี้เล่นมา
พี พี แล้วใช่ไหม
สาม สอง หนึ่ง
เฮ้ยมันหลบได้ หุ้ย <laughs> คิดได้ไงเนี่ยยิงยิงคาบูชาจากด้านบน
คิดได้
อืมมาเลย คราวนี้กูเอาจริงแน่โชว์กูไม่สนละคอมโบคอมโบ
มาเถอะ
<laughs> มี skill ไหนขอใส่ก่อน ฮึบ เอากดผิด โอ้กดผิดเอ่อ จบละ เล่นไม่คล่องเหมือนเมื่อก่อนเลย มา คิวพร้อมละพร้อมใช้งาน
เฮ้ยมันทำได้ยังไงวะ
เฮ้ยมันหลบได้อีกแก มีอยู่ skill เดียว
เฮีย
<laughs> อืมไม่เหลืออะไรละจริงๆไม่เหลืออะไรละ
มันเล่นไม่เป็นจริงๆนะเนี่ยมา เฮ้ยไม่โดนอีก
โอ้ยเหี้ยเอ้ย โชว์หนีไปไหนโชว์ โชว์ โชว์น้องเลิฟ เฮ้ยเมียว ไม่โดน <laughs> อืมโชว์เข้าสิเข้ามาเลยเออนั่นแหละเข้ามา อย่าให้พี่ต้องสั่งสอนนะน้องนะ
เฮ้ยมันไม่โดนหนีหลบได้
<laughs> อันนี้กูได้เล่นแบบจริงจังเลยอ่ะ ไอโชว์มันวิ่งเต็มที่เลย คือต้องเข้าใจนะทุกคน คือไอโชว์มันเล่นซูซุยไม่เป็นนะ มันก็เลยแบบว่า มันก็เลยเล่นแบบไม่เหมือนพวกโพ เหมือนพวกดากอนไทเดนนะ ถ้าเป็นดากอนไทเดนหรือโพอะไรพวกเนี้ย ไอโชว์มันจะตึงมากเลยครับ แต่นี้เล่นซูซุยมันเล่นไม่เป็นใช่ไหมโชว์
ใช่แต่ก็ไม่คิดจะเล่นด้วย
โอเค ปุ้ง
ไม่มีทางหรอก
ไม่ต่อคอมโบ
เฮ้ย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  เฮ้ย
<laughs> โดนพอดีเลยยังไม่คิดว่าจะโดน โอเค พอแล้วว่าพอแล้วพอแล้ว โอเคครับผมงั้นก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe พี่ด้วยนะครับ คลิปนี้พี่ขอ
เดือสาม
สี่สิบไลค์แล้วกัน อย่าลืมไปกด sub ช่องไอโชว์ด้วยนะครับผมโซลอส ไว้เจอกันคลิปหน้า บาย